สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมช่องออโต้จังหนุ่มอุดรพาเพลินเหมือนเดิมครับผมมื้อนี้สิมีแนวมาแชร์ประสบการณ์สองสามมื้อที่เหรียญก็บ่ขยับ ยอดวิวก็บ่ขึ้นกราฟก็ตกบ่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะหยังมื้อคืนก็เลยเอะใจผิดสังเกตก็เลยลองเข้าไปเช็กเบิ่งกล่องข้อความ กล่องข้อความแบบนี้ครับ ผู้ใดอย่าชะล่าใจเด้อครับ ให้เข้าไปเช็กเบิ่ง ผมก็ชะล่าใจไปช่วงหนึ่ง ผมก็เช็กเบิ่งแต่ที่ว่า อ่า ตรงแนะนำโปรไฟล์ว่ามันติดอิหยังบ่ หรือมีละเมิดหยังบ่ ผมก็เช็กแต่ตรงนั้น ผมลืม ผมลืมไปเช็กกล่องข้อความ ปล่อยไว้ตั้งโดน มื้อคืนผมก็เลยเข้าไปเช็ก รู้ไหมครับเจออะไร เจอคลิปวิดีโอละเมิดลิขสิทธิ์ เจอคลิปวิดีโอมีลายน้ำของแอปของแอปสีดำ ระบบ Facebook อ่า รายงานมา มื้อคืนผมเข้าไปลบคลิป ถามว่ายอดวิวเยอะบ่ที่ว่ามีลายน้ำเยอะนะครับ ยอดวิว แต่ผมก็บ่ได้เสียดาย เพราะหยัง ยอดวิวเยอะก็จริง แต่มันเฮ็ดให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมโดนจำกัด อืม โดนหลายๆอย่าง ถ้าสำหรับคนที่ว่าผ่านการสร้างรายได้แล้ว ถ้ามีลายน้ำของแอปอื่น หรือว่าโดน อ่า แจ้งเตือนในกล่องข้อความ ก็ให้เขาไปลบ เพราะหยัง ยอดวิวลด ค่าเข้าถึงลด แล้วก็โดนจำกัดความ แล้วแล้วก็โดนจำกัดการเข้าถึง พอมื้อคืนระบบแจ้งเตือนเลยครับ คุณโดนจำกัดการเข้าถึง
ปวดเงียวอ่ะ